อำเภอบางละมุงได้เดินหน้าปฏิบัติการ No Drug No Dealer ตรวจเข้มสถานประกอบการในพัทยานะคะ โดยไม่พบสารเสพติดค่ะ ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยภายใต้การกำกับของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ได้สั่งการเดินหน้าปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealers นายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงค่ะ ได้สั่งการนายณฐาภพยมจินดาปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนำกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอบางละมุงที่ห้าร่วมกับตำรวจสภ.เมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการคล้ายสถานบริการรวม ห้า แห่งนะคะ ได้แก่ร้าน Eleven ร้าน Friendly Restaurant ร้าน Talk ร้านวิน แปดสิบเก้า Club ร้าน Four Season Tomboy พัทยาซิตี้ โดยทั้งนี้นะคะได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะพนักงานและผู้ที่อยู่ในร้านรวมกว่า สองร้อยสี่สิบสาม ราย โดยผลการตรวจนั้นไม่พบสารเสพติดในร่างกายแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งการปฏิบัติครั้งนี้นั้นเป็นไปตามนโยบายเชิงรุก เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ว่าพื้นที่พัทยานั้นปลอดจากยาเสพติดและผู้ค้ายาเสพติดภายใต้สโลแกน No Drugs No Dealers ค่ะ